สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาแจกรหัสนะครับรหัสที่บอกไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ที่ว่าสองร้อยผู้ติดตามผมก็จะแจกนะครับ แล้วผมก็จะมาแจกเลยนะครับรหัสก็อยู่ในคลิปเลยนะครับ นี่ครับแถม Robux อีกสิบสาม Robux นะครับ รหัสนี้ก็ ชุดก็เท่ครับเท่มากๆเลย แล้วเกิดตรงนี้ ไปคาเฟ่ดีกว่า ไปคาเฟ่กันนะครับ เออ ผลพระ ตื่นใครได้รหัสนี้ไปก็ฟาร์มเลยยาวๆเลยนะครับเพราะว่ามีหมัดซุปอยู่ ได้มาซุปก็ไปฟาร์มเงินแล้วก็เก็บเงินหมดอีกสักนิดแล้วก็ฟาร์มบ้านอีกสักหน่อย เราก็จะได้อิเล็กโตเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะแลกผลกับเขา ไม่เอานะครับ ก็เป็นเผ่าสกายนะครับ เดี๋ยวไปดูโดฟ้าดีกว่าโดฟ้าเกิดไหม เดี๋ยวเราจะใส่ skill ขึ้นไปนะครับไม่งั้นเราขึ้นไปไม่ได้แน่ๆ แล้วเราก็ไปหาโดฟ้ากันเลย เปล่าโดฟ้าหนีผมโดฟ้าไม่ยอมมานี่ไงให้คนตีไอ้นั่นอยู่ เดี๋ยวเราก็จะมาจบคลิปที่ห้องโดฟ้านี่แหละนะครับ ด้วยการตีอิเลการแปลงเป็นพระ แล้วก็ จบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามให้ผมด้วยนะครับ แค่นี้ก็มีแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ